มาชมวิธีการอัดกรอบเหรียญ 25 สตางค์ เหรียญนี้นะครับขนาด 25 สตางค์ กับกรอบทองไมครอนจิ๋ว ใบกลมใบนี้นะครับ เริ่มแรกให้ใช้คัตเตอร์แงะออกมาก่อนนะครับแงะใต้หูตรงนี้แยกกรอบออกมาก่อน จะสังเกตกรอบภายในว่าจะสามารถใส่กับเหรียญที่มีลักษณะแบบมีหูได้เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะใส่ไว้ข้างบนได้ แต่ในคลิปนี้เราจะมาประยุกต์ใส่เหรียญ 25 สตางค์ เริ่มแรกให้นำเหรียญ 25 สตางค์มาลองวัดดูก่อนครับว่าต้องใช้ยางรองเบอร์ไหน เห็นไหมครับให้กะประมาณคร่าวๆเอา หลังจากที่ รู้ขนาดแล้วเราก็ ไปเอายางรองมาเริ่มพันจากส่วนข้างบนนี้ก่อนครับ พันแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวแม่มือซ้ายกดไล่ตามมาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเมื่อถึงจุดสิ้นสุด ก็ ให้ใช้หัวแม่มือทางด้านซ้ายกดยางฝั่งนี้ไว้ครับฝั่งนี้รวบไปเลยทั้งยางทั้งกรอบ แล้วก็ตัด ส่วนที่เหลือทิ้งไป แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพันถูกต้องจะแน่นนะครับจะไม่หลุดออกมา เสร็จแล้วให้นำเหรียญ 25 สตางค์มาใส่แบบหงายหน้า แบบนี้นะครับ ให้องค์ท่านอยู่ตรงกับ หูพอดีนะครับแล้วก็กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ กดลงไป เสร็จแล้ว เราตัดยางออกก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยแต่งเหรียญอีกทีหนึ่ง ตัดยางที่ขอบนี้ยางนี้พยายามตัดให้เสมอกับ ขอบของกรอบมากที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้ายางเหลือเนี่ยมันจะค้ำฝาหน้าทำให้ ฝาด้านหน้าเผยอ ครอบไม่สนิทและมันจะไม่สวยหลังจากที่เราตัดยางออกไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้คัตเตอร์แงะ แต่ง เหรียญอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อเราเห็นว่าตรงได้ที่เรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับเราก็นำฝาอีกด้านหนึ่งมาครอบ ตรงนี้มีเขี้ยวอยู่นะครับตรงนี้มีรูอยู่ครอบให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เมื่อครอบเข้ากันแล้วก็กดลงไป เห็นไหมครับ ถ้าเราอัดถูกต้องนี่เราแทบจะไม่ต้องใช้ครีมในการบีบเลยเห็นไหมครับขอบจะเรียบสนิททั้งสองด้าน เห็นไหมครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ